น้อมอภิวาท พระบรมราชชนนี พระพันปี ขวัญชีวี ทุกทิสา เราทวยราช แซ่ซ้อง ก้องพารา พระเมตตา เกื้อหนุน อุ่นหทัย มิ่งมงคล เฉลิมพระชนมพรรษา ผองประชา น้อมวันทา มหาสมัย ร้อยร่วมรัก ศรัทธา ประชาไทย ร่วมเทิดไทย ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระเจ้า พลเอกชนะทัพ อินทามระ ประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน พร้อมด้วยกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน ข้าราชการ และลูกจ้าง สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน